ครับ ครับเข้าสู่ตอนที่สองนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมได้เดินจากมุม ที่ถ่ายหน้าพาร์ค เอ็ม จี เอ็ม ในลาสเวกัสนะครับ ตอนนี้ข้ามถนนมาอีกฝั่ง นี่พาเพื่อนๆมาดูวิว ของโรงแรม NewYork NewYork นะครับ Hotel and Casino ในลาสเวกัส แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้า อ่าคือเทพีเสรีภาพจำลองนะครับ มีขนาดเท่ากันกับที่ตั้งอยู่ใน นครนิวยอร์กจริงๆเลยนะครับเทพีเสรีภาพ แล้วก็ทำได้สวยเหมือนกันคือไฮไลท์ตัวนี้ก็ จัดว่าเด็ด เด็ดมากเลยนะครับในเวกัส เนี่ย แล้วก็เยื้องๆมาหน่อย คือ Excalibur นะครับ Excalibur ครับโอ้มีรถไฟเหาะตีลังกาด้วย ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงหกโมงครึ่งนะครับ แสงสี เริ่มสวยงามนะครับ เออ แล้วมีรถไฟเหาะตีลังกาด้วย ขึ้นขึ้นนั่งก็ใช้ จ่าย ประมาณสี่สิบเหรียญต่อคนนะครับคิดว่านะครับ ครับ ถ้า เยื้องออกไปอีกด้าน คือโรงแรม Excalibur เป็นลักษณะเหมือน สมัยโบราณนะครับที่ต้อง ถือดาบถือโล่นะครับในยุค ยุโรป ครับตรงกันข้าม มาตรงข้างหน้านี้ก็คือ เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม จี เอ็ม โรงแรมแกรนด์ เอ็ม จี เอ็ม เป็นที่ ที่ เขาจัดชกมวยกันนะครับ มวยที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะ มวยสากล มวยปั้ม ส่วนมากก็มาจัดที่นี่แหละครับ เขามีสนามข้างในโรงแรมแล้วก็นี่สิงโต ตัวใหญ่มากเลยครับเทียบกับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ในวันนี้ ผู้คนเริ่ม ออกมาเที่ยวเยอะขึ้น ครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าเราจะขึ้น สะพานลอยแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ฮะ เอ็ม จี เอ็ม เขาจะมี การแสดงโชว์หลายอย่างนะครับที่ อยากจะโชว์เพื่อนๆก็คือ คณะเต้นอะไรนะ จับ อวอกคี นี่ เขาเต้นเก่งมากก็จะมีสมาชิกอยู่หลายคนนะครับ เหมือนกับบีบอยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราขึ้น สะพานลอยดีกว่า นี่คือลาสเวกัสนะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวลาสเวกัสขอบคุณมากเลยนะครับ Subscribe ได้แปดร้อยโอ้โหดีใจมากเลยครับขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ Subscribe ช่อง FOOTPRINT THAILAND นะครับ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวจะ หาคอนเทนต์สนุกๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับหรือว่าพาท่องเที่ยว พาท่องเที่ยวแบบสนุกๆแบบ สบายๆนะครับ ในรูปแบบของ FOOTPRINT THAILAND ลุยเดี่ยวประมาณนั้นแหละครับ อยากจะโชว์ทางเข้าของ เอ็ม จี เอ็ม ครับ ก็จะมีทางเชื่อม แล้วก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าจากมุมนี้ ทอดสายตาลงไป จะเห็นหุ่นสิงโตขนาดใหญ่นะครับน่าจะสร้างจาก ทองทองเหลืองนะครับ แล้วก็โรงแรมโทพิคาน่า เราก็จะมี สี่แยกถนนใหญ่ แล้วก็เป็น โรงแรมเอ็กซ์คาลิเบอร์ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเจอเทพีเสรีภาพจำลองโรงแรม NewYork NewYork นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา
I've always wanted to do that, but like I'm fat and I can't get very far.
อ่าฮะ
Okay, ready?
ถนนใหญ่นะครับ
Say cheese!
อ๋อข้างหลังเรา ข้างหลังเราถ่ายรูปกันสนุกสนานเลยนะครับ ครับก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับในค่ำคืนนี้ไม่ค่อยมี คนเดินไปเดินมาพลุกพล่านเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงของโควิดอยู่นะครับ คือมือถือ ของผมนะบางทีก็มีสัญญาณเตือนตึ๊ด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 ขึ้นมาว่าคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับสำหรับ การที่จะปะทะกับ กลุ่มคนที่เสี่ยงที่จะติดโควิดเขาก็จะ อันนี้เข้ามานะครับ ก็ ก็ดีนะครับ ครับผมแล้วก็ เดี๋ยว จากมุมนี้ ส่องทะลุกระจก แผงกั้นนะครับ ก็มองไปเห็น Excalibur เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโรงแรม NewYork NewYork กันดีกว่า คลิปนี้ก็ประมาณสักแปดนาทีโอเคนะครับ พอเห็นอะไร ในมุมนี้ มุมนี้ก็เป็นมุมไฮไลท์อีกมุมหนึ่งที่คนเขาต้องมาเดินมุมนี้ ก็ดูอะไรแบบ สวยๆนะครับ เป็นมุมเก่าแก่ของลาสเวกัส ว่าเป็นเป็น เป็นที่ตั้งของ โรงแรม เอ็ม จี เอ็ม แล้วก็นิวยอร์กนิวยอร์ก ก็จะมี สะพานจำลองสะพานจำลองที่เราเห็น ที่นิวยอร์กในหนัง จะมาสร้างจำลองไว้ที่นี่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวอยากจะพาเพื่อนๆไปชม ข้างในนิวยอร์กนิวยอร์กสักนิดนึง ว่าเขาบรรยากาศเขาเป็นยังไงนะครับ ครับก็จะมี ประตู เนี่ยครับเนี่ย ดู ที่จับเขา ที่จะเปิดประตูนะเป็นสัญลักษณ์กับเทพีเสรีภาพที่ถือไฟนะครับคบเพลิงไฟ นะฮะ ทำได้แบบเนียบมากเลยเข้ามาข้างใน ปะทะกับ โคมไฟ เพดาน ครับ โหแป๊บเดียวผ่านไปประมาณเกือบเก้านาทีแล้วครับ อ่าแล้วก็มีร้านขายของชำ แล้วก็มีเครื่องทำเหรียญนะครับ Collectible Medallion ทำเหรียญ นะครับ ทำเหรียญทองจำลอง เออ ข้างหน้าก็จะ มีเทพีเสรีภาพจำลองโอ้ทำจากขนมด้วยทำจากขนมนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย อันนี้เป็นร้านขายขนม อ๋อ ชื่อนี้เป็นที่คุ้นเคยอยู่แล้วครับมีชื่อเสียงมาก อ๋อ อ๋อยี่ห้อ Twizzlers Statue of Liberty โอ้โห ทำได้ โอเคเลยนะครับ นี่เป็นขนมนะครับ เยี่ยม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  โอเคเลยครับโอเค เดี๋ยวเราไฮไลท์ข้างในดีกว่า ไหนๆก็มาแล้วอ่ะยังมีเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีอ่ะให้อีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีเราไปดูห้องโถงโอ้โหดูป้าย ดูดูป้าย Welcome to Las Vegas นะครับ โอเค ห้องโถงลงไป โอ้โห slot machine เพียบเลยนะครับโอ้โห โอ้เดี๋ยว ถ่ายวิดีโอตัวนี้เสร็จขอลงไปเล่นสักหน่อยแล้วจะบอกผลนะครับว่าผมได้เท่าไหร่ได้หรือเสียยังไงแล้วก็มาคุยกันอีกทีหนึ่ง โอเคผ่านไปแล้วเกือบสิบเอ็ดนาที เราไป อันนี้คือบาร์ อ่าฮะค่อนข้างเงียบเหงานะครับ โอ้โหไฮไลท์วันนี้สุดยอดเลย แล้วก็มีร้านทำคริสตัล ทำภาพเข้าไปในคริสตัล อะไรเนี่ย โอ้ หน้ากากโอ้โห เท่มากเลย โอ้ร้านขาย โอ้โหเทพมากเลยตัวนี้ โอ้โห เป็นหน้ากาก โอ้โหสุดยอด โอเค เดี๋ยวเราออกเส้นนี้ไปเลยแล้วก็จบวิดีโอไว้ตอน episode สองไว้แค่นี้ก่อนอ่าฮะ ติดตามตอนต่อไปนะครับเราจะเปลี่ยนมุม ไปถ่ายอีกหลายๆมุมสำหรับมุมนี้เราก็จะจบลงที่นิวยอร์ก and นิวยอร์กนะครับ ครับเดี๋ยวขอเปิดประตู นี่เป็นรูปคบเพลิง โอเค ปุ๊บ ออกมามุมไหนเนี่ย โอเคอ๋อออกมามุมด้านข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฮไลท์ เทพีเสรีภาพก่อนแล้วก็จบวิดีโอลงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ พบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ